ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
ปูพงษ์สิทธิ์เหลืออดค่ะอัดคลิปฉะนายกอิ๊งค์ลาออกผนึกกำลังน้าแอ๊ดน้าหงาจัดหนักรัฐบาลปล่อยเขมรหยามไทยค่ะ เดือดแน่ค่ะปูพงษ์สิทธิ์เหลืออดแล้วค่ะอัดคลิปฉะนายกภูมิธรรมค่ะตะเพิดลาออกผนึกกำลังน้าแอ๊ดน้าหงาจัดหนักรัฐบาลปล่อยเขมรหยามไทยค่ะ จากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะปูพงษ์สิทธิ์คำภีร์ศิลปินเพลงเพื่อชีวิตค่ะได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่านเพจปูพงษ์สิทธิ์ Official แสดงความอึดอัดใจอย่างรุนแรงต่อสถานการณ์ของประเทศค่ะพร้อมส่งสัญญาณตรงถึงนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีให้ไปซะเถอะนะคะโดยเนื้อหาในคลิปค่ะระบุว่าท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านรองนายกภูมิธรรมท่านรัฐมนตรีต่างประเทศผมอึดอัดใจมากท่านทำให้ประชาชนชาวไทยประเทศไทยอับอายเสียเกียรตินี่ขนาดประเทศเพื่อนบ้านติดเราประเทศเล็กๆยังขย่มเราได้ขนาดนี้ประชาชนไม่มีความสุขท่านก็ไม่รู้สึกอะไรเลยโดยเฉพาะทีมงานของท่านนายกประสบการณ์สูงความรู้เยอะเรียนมากแก่แล้วก็ไม่มีความสามารถที่จะแก้ปัญหาให้ชาติได้ท่านไม่รู้สึกอะไรเลยหรือว่าเราอับอายนะคะประชุมกันทุกวันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะคะผ่านไปวันๆอำนาจที่ท่านมีอยู่เงินที่ท่านมีอยู่ไม่มากพอหรอนะคะพอได้แล้วแหละประเทศบอบช้ำมากแล้วนะประชาชนไม่เหลือเลือดในตัวแล้วถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ออกไปซะให้คนอื่นเขาเข้ามาทำแทนนะด้วยความเคารพครับไปซะเถอะนะทั้งนี้ค่ะคลิปดังกล่าวได้เผยแพร่ในเวลาไล่เลี่ยกับกระแสเรียกร้องของกลุ่มศิลปินนะโดยก่อนหน้านี้ค่ะนายสุรชัยจันทิมาธรหรือน้าหงาคาราวานค่ะศิลปินแห่งชาติได้ออกแถลงการร่วมกับศิลปินกลุ่มหนึ่งเรียกร้องให้นางสาวแพทองธารชินวัตรลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะภายหลังกระแสวิพากษ์วิจารณ์นะคลิปเสียงสนทนาระหว่างเธอกับสมเด็จฮุนเซนค่ะผู้นำกัมพูชาถูกเผยแพร่สู่สาธารณะและก็สร้างแรงกดดันอย่างกว้างขวางในสังคมนั่นเองค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีครับ ท่าน รองนายกภูมิธรรม ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศ ผมตื่นวันนี้ตื่นเร็ว อึดอัดใจ ท่านทำให้ประชาชนชาวไทย ประเทศไทย อับอาย เสียเกียรติ นี่ขนาด ประเทศเพื่อนบ้านติดกับเราประเทศเล็กๆยังขยมเราได้ขนาดนี้ประชาชนไม่มีความสุข ท่านก็ไม่รู้สึกอะไรเลย โดยเฉพาะท่านทีมงานของท่านนายกประสบการณ์สูงความรู้เยอะเรียนมาก แก่ไปแล้วก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรที่จะแก้ปัญหาให้ชาติ ท่านไม่รู้สึกอะไรเลยเลยว่าเราอับอาย ประชุมกันทุกวันไม่เกิดประโยชน์อะไรผ่านไปวันๆ อำนาจที่ท่านมีอยู่เงินที่มีอยู่ไม่มากพอเลย พอได้แล้วแหละประเทศบอบช้ำมากแล้ว ประชาชนไม่เหลือเลือดในตัวแล้ว ถ้าทำอะไรไม่ได้ก็ออกไปซะ ให้คนอื่นเขาเข้ามาทำแทน ด้วยความเคารพครับ ไปซะเถอะ
ขณะที่ทางด้านนายยืนยงโอภากุลหรือน้าแอ๊ดคาราบาวค่ะได้โพสต์ข้อความบอกว่า สองร้อยเจ็ด ปีอายุเราสามคนรวมกันคนชอบพนันก็อาจเอาไปแทงหวยผมก็ชอบตีไก่แน่นอนมีพนันด้วยมันเป็นธรรมชาติของเกมกีฬาซึ่งต้องมีเดิมพันเพื่อเป็นการขับเคลื่อนวงการแต่การชนไก่ชนวัวกัดปลาแข่งนกพิราบเป็นความผูกพันอันลึกซึ้งของคนกับสัตว์ที่เห็นความสามารถของสัตว์แล้วนำมาพัฒนาจนสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรและก็ผู้เพาะเลี้ยงพ่อไก่เก่งๆราคาถึง สี่ถึงห้า ล้านบาทนะเกษตรกรมีโอกาสลืมตาอ้าปากได้เลยครับไก่ชนนั้นเสมือนตู้เย็นในบ้านได้ทั้งไข่ได้ทั้งเนื้อและสันทนาการท่านประธานธนินทร์เจียรวนนท์ท่านเป็นผู้คิดประโยคนี้ส่วนรัฐบาลไทยนั้นไอ้ที่ควรสนับสนุนส่งเสริมกลับไม่ทำแต่จะทำคาสิโนก็คงต้องออกแรงหน่อยนะจ๊ะพี่น้องปลอขอบคุณพี่หงาพี่ปูมาณที่นี้ด้วยครับขนาดพี่ปูคอเจ็บยังไม่ยอมแพ้ที่จะมาร่วมคัดค้านผ่านบทเพลงเพื่อไทยคาสิโนค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ